ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ ลุงพีเจอเพชรแล้วโยโฮเฮ้ยหัวหน้าหลับไม่ตื่นเลยอะ โอ้โหของแต่ละอย่าง อะไรเนี่ย โอ้รักหัวหน้าอย่างเลยนะไม่เป็นไรฉันมีสมาชิกใหม่แล้ว นี่จงดูพ้องเพื่อนของฉัน หัวหน้าของเรายังไม่ตื่นสงสัยนอนหลับสบายด้วยชุดเครื่องนอนแคสเปอร์ ถ้างั้นหัวหน้าจะตกเป็นของ ท่านโฟครับ สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับลุงพีนะในรัสกำเนิดละมุดและมนุษย์ในเวลาเดียวกันและครั้งนี้เรามีเป้าหมายใหม่นั่นก็คือมุ่งหน้าไปตามหา scrap เพราะว่าเราจะได้อัปเกรด level skill tree ของเราในการ craft ของในอนาคตและตอนนี้พวกเราก็เผชิญกับเขาเรียกว่าอาหารกำลังจะหมดไปเพราะว่าประชากรเนี่ยคนเริ่มทยอยกันมาหลังจากที่เราได้ลงคลิปวิดีโอไปคนก็เริ่มทยอยเข้ามาใน Not Rust แห่งนี้และตอนนี้เราก็ต้องหาอาวุธให้สำหรับคนมาใหม่เพราะตอนนี้ท่านโฟแล้วก็มีคนมาใหม่หลายๆคนก็ต้องมาแจกจ่ายอาวุธแล้วนี่ใครเนี่ย คุณทีโอ้นี่ใครครับเนี่ย สวัสดีครับ ผมถามหน่อยนิดนึงนะปากคุณอยู่ตรงไหน เบาเบาเสียงคุณเบามากเลยผมกำลังหาอยู่ว่าปากคุณอยู่ไหนเนี่ย
เอาเกมค้าง
<laughs> ไปปรับลำโพงใช่ไหมใช่ไหม <laughs> พอดีว่าหัวหน้าเผ่าของผมเนี่ยเขายังไม่ตื่นนะครับก็เลยอยากจะมาปรึกษาหน่อยว่าเราจะหาเหล็กยังไงวันเพราะผมต้องการเหล็กเยอะๆ
ใช่แล้ว <laughs>
ถ้า ง่ายสุดเนี่ยจะได้พร้อม scrap ผมเชียร์ว่าให้เดินทุบตามถังริมถนนครับ แล้วก็ถ้าได้พวกเศษเหล็กเศษอะไรมาที่เป็นป้ายเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเอาไปย่อย
เครื่องย่อยเหรอเครื่องย่อยหน้าตาเป็นยังไงพอดีผมไม่รู้ว่าที่บ้านผมเนี่ย หัวหน้าเผ่าสร้างผมอยากเห็นคุณทีมีไหมฮะพาไปผมไปดูหน่อยเครื่องย่อยแนะนำหน่อยครับไกด์อุเผาอุมปาลุมป้าหน่อยครับพอดีว่าสมาชิกมาเพิ่ม
โอ้ยยินดีเลยครับยินดีเลย
โตสร้าง
ครับผม
มาได้ยังไงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อ่าไม่รู้ผมตื่นมาแถวนี้เขาก็รับผมเลย
แล้วทำไมคุณถึงมาอาศัยอยู่ที่นี่นะคุณชนเผ่าเดิมแล้วเป็นชนเผ่าอะไรฮะ
ผมชนเผ่าสามตา
ชนเผ่าสามตามันเป็นยังไงชนเผ่าสามตา
นุบุดันนุบอันเอลเอสโอนิมาคุ จงออกมาหอกแดงทรงพลังนี่ไง
ผมตามไม่ทันโอ้นี่เองย่อยโอ้ได้ scrap มาแล้วเอาล่ะตอนนี้เราได้เรียนรู้จากคุณทีแล้วว่าวิธีการย่อยเหล็กเบื้องต้นต้องทำอย่างไรบ้าง พียงแค่นี้เราก็เรียนรู้วิธีเอา scrap เนี่ยไปอัปเกรด skill tree ของเราเอาตัวสัง
อ๋อครับผม
อยากจะไปที่ไหนเป็นพิเศษไหม
ผมไม่รู้ผมไม่เคยมาที่นี่เลย
คุณมาถึงคุณก็มีปืนแล้วนะมันโกงนะเนี่ย
เอาก็ผมเอามาจากเขานั่นแหละ แต่ผมก่อนใช้ปืนผมมีธนูนะนี่เห็นไหม
อ๋อโอเคเอาเฮ้ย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  มันมีที่ไหนที่แบบว่าเป็น war zone ไหมครับที่ไม่ใช่ Call of Duty War Zone อะหมายถึง
Warzone เลยเหรอครับ
ที่เป็นแบบเข้าไปยิงปรึ๊กกลางคืนมันกว่าจะซอมบี้จะมาไงเนี่ยตอนเช้ามันแบบหัวหน้าเผ่าไม่มาปุ๊บไม่มีใคร give objective เลยฮะ
ผมหูหนวกอยู่ตอนนี้
ตอนที่ย่อยออกเหล็กเมื่อกี้นี้เศษเหล็กเข้าที่รูหูก็เลยไม่ได้ยินถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะสื่อสารอะไรก็สื่อสารผ่านผมเดี๋ยวผมไปคุยกับเขาอีกทีนึง
งั้นอย่างนี้เอาผมที่เราในหัวผมมีอยู่สองที่นะครับ
ตอนนี้ในหัวเขามีอยู่2ที่
ที่แรกคือค่ายทหารครับ
ที่แรกก็คือค่ายทหาร
บนเรือครับ
ที่ต่อไปบนเรือ
ไปเรือไปเรือ
ไปเรือ
เราจะต้องขึ้นมันในระหว่างที่เรือกำลังเคลื่อนที่นะ
เขาบอกว่า เคลื่อนต้องเคลื่อนที่ในระหว่างที่เรือกำลังเคลื่อนที่
โอ้ชิบหาย
มันไม่ให้คือเรือมันไม่ได้ให้แต่มันเคลื่อนที่
อ๋อเรือมันหายเราไปยิงยิงยิงก่อนไหม
เอาเป็นว่าไปค่ายทหารนะครับ
โอเคโอเค ต้องเคยเห็นช่างเป่า ช่างตัวใหญ่ไม่เบา
เอาเป็นว่าเราไปค่ายทหารนะครับ
เขาจะต้องขับเครื่องบินไปกับผม
คุณโตสั่งเขาบอกว่าเอเพรนโต
ไปกันเถอะครับเครื่องบินกัน
ผมว่าคุณออกเกมไหมมันดูลำบากมากเลยให้ผมไป
แต่เดี๋ยวผมขอตัวเดี๋ยวผมมาผมไปล้างหูสักครู่
ระหว่างที่รอหนึ่งในสมาชิกกำลังล้างหูเราทำ เรียกว่าสถานที่สำหรับต้อนรับ คนนอกดีกว่าเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนี่เลยครับเนี่ยความฝันผมทำเป็นร้านอาหารเนี่ยเดิมทีผมจะทำร้านอาหารเนี่ยไม่ได้ทำสักทีเอ้า ล้างหูเสร็จแล้วเหรอ
เอาเสร็จแล้วหูโล่ง
<laughs> เฮ้ยผมได้ยินเสียงฮอ
โอ้ my god สองล
ศัตรูเปล่าฮอศัตรูเปล่า
ผมเองผมเอง
โอ้โหเชิญครับเชิญครับร้านอาหารเปิดพอดีครับ
เราจะไปค่ายทหารกันไปได้แค่สองคนอีกคนนึงต้องใช้วิชาตัดต่อ
<laughs> วิชาตัดต่อวิชาอะไรนะก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมซ้อนไปแล้วก็คุณอะคุณทีอะคุณทีมีเส้นสายนี่ใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องขับฮอเดี๋ยวพอดีพ่อผมเคยสอนขับที่ฮาวายเดี๋ยวผมลองขับอ่ะ
นี่น้องนั่งหอกับใครเนี่ย
นั่นก็ลูก
น้องขอลงเลยได้ไหม
เฮ้ย แกอ้าวเอาท่านโฟจะขับเหรอครับสรุปลงตัวกันหรือยังครับใครจะไปค่ายทหารอะไรยังไง
ลุงมากับผมลุงมากับผม
ำทำไมลากเมาส์แล้วมันไม่มีอะไรเลย
โอเค
ลุงแป๊ะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ท่านโฟ จะขับแล้วครับ
ทำไมลากเมาส์แล้วมันไม่มีอะไรเลย
ผมอ่านไปแป๊บเดียว อะไรวะเนี่ย
โอ้แตก
เอ้า แท้อีกแล้วเนื่องโดยเหตุการณ์การขับขี่เบื้องต้นนะครับมีการตายเกิดขึ้นเราก็เลยตกลงปลงใจกันว่าเดี๋ยวเราจะไปก่อน รอบสองก็เดี๋ยวมารับท่านโฟนะครับ
เฮ้ยผมตั้งใจตายเมื่อกี้คือเจ้าคบเพลิงอีกอันนึงไงเลยไปตายมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันก็จะเอาคอนเทนต์
<laughs>
<laughs>
ว่าไปสภาพบรรยากาศนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยตั้งแต่ปี 2014 คุณทันไหมหุบเขาซิมบ้า ดูดิ
ครับผม
<laughs> คุณยังเงียบสิผมใจคอไม่ดี
อ๋อเมื่อกี้ผมเช็ค มือถือหินอะ
<laughs> แท็บเล็ตรุ่นอะไรวะเนี่ย
Stone Phone
<laughs> Stone Phone โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นเพลงให้ฟังแล้วกันนะครับลุงพีเจอเพชรแล้วโยโหเอานี่เราถึงค่ายทหารแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับน่าจะอยู่ใต้ดินนะดูจากท่าทาง
ดูท่าอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยน้ำตาลน้ำตาล หมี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  เอาไม่ใช่ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยต้นไม้นี่เหลือค่ายทหาร อ๋อเฮ้ยนี่ไงนี่ไงชุดฟ้าชุดฟ้า12 นาฬิกานี่ เรียบร้อย
เมื่อกี้ผมติดต่อกับตลาดมืดมาครับ เราได้ green card blue card แล้วก็ red card ตามลำดับแล้วนะครับ ไม่รู้มีได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เจอการ์ดก็ยิงแล้วก็เก็บอาวุธให้มากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่เป็นสาย support รู้จักไหมบาสน่ะ let's go let's go let's go โอเคไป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  เอาอย่าบังอย่าบังอย่าบัง ไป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 กระจายกำลัง เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล
พันแพ้
เรียบร้อย
กินคีย์การ์ดดับ
กินคีย์การ์ดกินคีย์การ์ด drop ครับ นี่แหละใบเบิกทางเข้าไปข้างในที่ลึกที่สุด อ๋อ โอ้ย
ระเบิด
หนักหน่วงมากข้างในนี้ แต่ถ้าได้ของมาก็คุ้มเพื่อทุกๆคนแต่อยากให้หัวหน้าเผ่ามาอยู่ด้วยจังเลยอ่ะ โอ้ย ไม่น่าไปบังกระสุนให้เขาเลย ผมว่าผมอยู่แนวหลังมากดีกว่าโอ้ยโดนอีกแล้วพึ่งผ้าพันแผลไปมุมพันพื้นแล้ว <laughs> วิธีนี้เธอนำเดี๋ยวฉันตามหลังเธอมันเป็นวิธีแบบที่หัวหน้าเผ่าวิลลี่ทำเมื่อกี้ฉันเห็น <laughs> เมื่อกี้ฉันเห็น shotgun shotgun ได้ shotgun มาติด scope ด้วย
ในตู้คอนเทนเนอร์ครับเข้าไปรื้อได้เลย
เข้าไปตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ ของเต็มเลยมีโอ้โหมีการ์ดหน้าจอไม่ใช่ CCTV รูดครับรูดแล้ว ทุกคนรับ buff หน่อยลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮเป็นไงขวัญกำลังใจ
สุดยอด
โอ้ ฟังเพลงลุงพีจะเป็นแล้วผู้เขิม
เฮ้ย ทำไมมีชุดจักรนอตเฉยเลยเนี่ย
ส่วนอีกคนนึงต้องไปประจำที่ห้อง green card ครับ แล้วก็เปิดคัทเอาท์
คุณกำลังบอกกับชาวเผ่าที่โง่เรื่องเทคโนโลยีมากๆเลยนะสรุปเป็นยังไงครับตอนนี้คือยังไงครับแผนการ
ก็บอกว่าถ้าไฟติดเราก็รูดบัตรเครดิตได้เลย
โอเคคือที่เราเข้ามาในค่ายทหารเรามาหายุทโธปกรณ์ตอนแรกเป้าหมายคือจะหา scrap แต่ตอนนี้กลายเป็นเข้ามาบุกเลยแต่ก็โอเคมาลุงพีเจอเพชรเมื่อโดเรมอนเอาฟิวไปติดตั้งเรียบร้อยเราจะสามารถเข้าไปข้างในนี้ได้
โดเรมอนโดเรมอนนี่หมายถึงใคร
ผมหมายถึงคุณนะครับคุณเอาชุดมาจากไหนตอนแรกเห็นใส่ชุดอย่างดี
อ๋อครับผมโดเรมอนนะครับโอเคครับได้ครับ
หรือว่าที่จริงมันอาจจะมีรหัสลับเราไม่จำเป็นที่ต้องรูดบัตรเครดิตแต่เราอาจจะเคาะเป็นจังหวะ
เคาะเป็นจังหวะสามช่าครับ
เราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าหรือโดเรมอนเขากำลังยิงเราอยู่ป่ะ
เขาน่าจะเดินกลับแล้วพวกทหารมันเข้ามาพอดี
ใช่เหรอต้องมีใครสักคนนึงไปช่วยเขานะ
เอ้ยผมเห็น
ท่านโฟครับไปกับผมครับ12 นาฬิกาเคลียร์มั้งท่านโฟ
ผมเห็นเขาแล้ว
ไปครับไปครับไปครับ มีอะไรครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพวกมันมาเหรอ
เปล่ามันยิงเล่น
เรียบร้อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วห้องประตูเปิดแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวแค่นี้อ๋อ
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ขวามือขวามือ ระวังระวังระวัง man down man down man down
ไอตี ไอตี
ช่วยด้วยครับ โอ๊ยไอตีล่วง ขอบคุณมากตีหายดีแล้ว
ของครับของ โอ้โห scav scav scav
ทางออกอยู่นี่นะครับ
อ้าว เพิ่งเข้ามาจะออกก็เหรอยังไม่ได้ยิงอะไรกับเขาเลยเนี่ยเฮ้ยระเบิดระเบิดเมื่อกี้แล้ว
ลุงตายเหรอ
ฝากของด้วยนะตอนนี้ผมตายแล้วผมเกิดที่ไหนไม่รู้ผมเจอบ้าน เดี๋ยวผมจะไปอาศัยอยู่บ้านหวังว่าน่าจะเป็นที่สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ย บ้านคนมีคนอยู่ด้วยสวัสดีครับคุณตื่นแล้วซอมบี้มันกำลังมาคุณ ผมจะลองเดินไปหาทุกคนนะ หวังว่าคงไม่มีซอมบี้มารังควานเราละ มา อะไรวะเนี่ยตรงนี้ทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนวะเนี่ย อ้าวแล้วของของผมแล้วมีใครเห็นของผมบ้างของที่ผม
เจอซันต้าผมยิงซันต้าได้ปะ
ไหนซันต้าไม่ไหวแล้วนะวิลลี่ขึ้นมาเราจะไปตามล่าซันต้ากัน ไปไหนแล้ว ซันต้าเหรอฮะ
ขาแตก
ผมกลับบ้านก่อนนะผมไม่ไหวแล้วโอ้ยการมาที่นี่ครั้งนี้มันต้องตายอีกรอบกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ของที่รูทมาหายหมดปืน
ไม่เป็นไรเราไปแบ่งกับคนอื่น
เอ้ยฮอใครอะฮอใคร
พอกลับบ้าน
รับด้วยอย่าทิ้งพวกเรา
โอ้ย
หัวหน้า
กองหนุนกำลังไป
หัวหน้ามาตอนเรากำลังจะไปเหมือนกันนะครับหัวหน้า
เออผมเพิ่งตื่น
หัวหน้า เออ วันนี้มันโหดมากรู้งี้ผมกลับไปนอนกับหัวหน้าเผ่าผมดีกว่าหัวหน้า โอ้ย รู้งี้นอนหัวหน้าดีกว่าไม่น่าไปกับหัวหน้าเลยอุ้ย เดี๋ยวผมจะนอนต่อนะ
Let's go.
ผมคึกอะไรตอนนี้เขาเพิ่งกลับจากรบกันมา
กลับเข้าบ้านนอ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 น
Sometimes I walk around Nuketown and I got radiation from the Nuketown แปลว่า
ผมถูกกัมมันตภาพรังสีจากนุกทาวน์
ภารกิจวันนี้ถือว่าล้มเหลวครับตายทีแล้วของที่ได้มาคือไม่ได้ครับมีแต่เสียกับเสียแต่อย่างน้อยเราก็กู้ของมาได้นิดนึงได้ scrap มาก็เดี๋ยวเราจะเอา scrap ไปอัปเกรดแล้วกันก่อนที่เราจะจากกันไป
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้
เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Rust กำเนิดละมุดเอ้ยมนุษย์คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปกับ Rust นะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้นะครับการผจญภัยของเราเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าตอนนี้เราตายกันหมดเลย
โอ้ การ
หัวหน้าเผ่าเพิ่งตื่น <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาเล่นผมไม่รู้ว่าเปิดให้เข้ามาเล่นหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาเล่นแล้วมันก็คงจะสนุกมากกว่านี้นะเพราะว่าจะได้มีคนมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับเอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับบ๊ายบายครับ